ต้นตาลหลายขนาดพี่น้องไอ้ทุ่งนาเนี่ยโอ้บรรยากาศโคตรดีเลย เป็นอะไรอันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เฮาเนี่ยเพิ่นพบเห็นมื้อใด
เออ พบเห็นได้แต่ก่อนสงกรานต์พู้นแหล้ว
ก่อนสงกรานต์บ่
โดย
โอ้คิดว่าหากะพบเลยบ่ใหญ่ใช่บ่โอ้น้อยๆนึง
บ่น้อยได้ละ
นะเอ้ย
เอาหายกินอีกบ่พอนะ
เด้นี่นี่น้องสาวนี่
เออ
โอ้ยอย่าพอ
ผ่านมาก็บ่เคยมีอันเหตุการณ์แบบนี้บ่แม่บ่มีจักเทื่อเนาะ
บ่มี
โอ้สบายดีพี่น้องเฮาหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านคำน้อยนะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตคลิปนี้บ่าวสอนสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบ่อน้ำกระปูเนาะเป็นบ่อน้ำที่อ่ามันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเกิดขึ้นแล้วก็มีคนไปตักเอาเอามาทาตามแขนตามขาเนาะเฮ็ดให้ดีพยาธิผู้ใดเป็นพยาธิแล้วเอาน้ำมาทาแล้วมันดีเนาะมีคนยืนยันพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาผู้คนกำลังพากันหลั่งไหลกันไปเบิ่งไปส้มไปตักเอาน้ำมาพี่น้องอยู่ที่บ้านคำน้อยเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้บ่าวสอนมีโอกาสก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าสิเป็นดังคือเขาเจ้าเว้าแท้บ่บางคนมาเบิ่งเนาะบางคนก็ได้น้ำบางคนก็บ่ได้เนาะแล้วแต่บุญวาสนาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นอะไรน่าจะอยู่แคมป์ทงนาบ่หรือว่าจังใดเนี่ยบรรยากาศทงนาอยู่ที่บ้านคำน้อยนะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องโอ้งัวควายเต็มทงนาเลยไปทางไหนเนาะโอ้ไปทางนี้เลี้ยวซ้ายทางเข้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ผู้คนพากันมาเลาะมาเบิ่งมาส้มหลายแล้วมื้อนี้เป็นคันรถคันรถคนก็เอากระตุกเอาสั่งมาใส่เอาน้ำเนาะซึ่งเหตุการณ์นี้มันมันบ่เคยบ่เคยเกิดขึ้นอยู่บริเวณนี้นะพี่น้องเอ้ยก็เลยเป็นที่ฮือฮาโอ้บ่าวสอนยังบ่เคยมาจักเทื่อไปเบิ่งว่าอยู่ไกลบ่เนี่ย ถือว่าทางไปเนี่ยบรรยากาศดีนะ ผ่านทงไฮ่ทงนา ชมวิวชมธรรมชาติไปนำ โอ้มาฮอดนี่ทางยากพอสมควรพี่น้องเอ้ย เป็นทางไปไฮ่ไปนา มันมีขี้ฝุ่นเนาะ ต้นตาลหลายขนาดพี่น้องเอ้ยทุ่งนาเนี่ย โอ้บรรยากาศโคตรดีเลย ทางเมืองจำพรนี่จะบ่มีภูมีผาเลยเนาะเป็นทุ่งเพียงล้วนๆพี่น้อง สายที่มักเสี่ยงโชคชะตาเขาเจ้าจะมาหลายพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ บ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะบ่ลบหลู่พี่น้องเอ้ย บ่าวสอนก็สิไปเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด มันเป็นขี้ฝุ่นแล้วก็เป็นขี้ดินทรายพี่น้องก็เลย ไปยากหน่อยนึง รถใหญ่น่าจะเข้าบ่ฮอดทางใน มีแต่ทุ่งนาทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย ยาวเหยียดสุดสายหูสายตา พ่อกับแม่ทางหน้าเพิ่นก็ขี่ซาเล้งมาเนาะ รถใหญ่เข้าบ่ได้พี่น้อง รถใหญ่จอดอยู่นอกหมด ย่างเข้าไปเอา อยู่พี่พี่น้องอยู่แคมป์ทุ่งนา อ้าคนหลายขนาด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ ฮอดแล้วนี่ สบายดี
สบายดี
ขายน้ำบ่
ขายน้ำโดย
มีน้ำอย่างแน่
น้ำถวายพระแน่น้ำกินแน่
อยากได้น้ำกิน <laughs> เท่าไหร่นี่
โดยเอาเด้อ ควรหาพัน
อ่ามันจีบ เป็นอะไรอันนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เฮานี่เพิ่นพบเห็นมื้อใด
เออก็ ผมเห็นได้แต่ก่อนสงกรานต์พู้นแหล้ว
ก่อนสงกรานต์บ่
โดย
โอ้คิดว่าหากะพบเลย
บ่แล้ว
ก่อนสงกรานต์เนาะ
โดย
อัน มันเป็นน้ำ อยู่ในรูบ่
อยู่ในห้อง
รูกระปู
โดย
โอ้มีคนเอาไปทาเป็นพยาธิมีหยังเอาไปทาแล้วเซาบ่
เศร้าก็ว่าเศร้าแล้วแต่หลายคนว่าว่าเศร้า
เขายืนยันเนาะ
เออคำยืนยันว่าเศร้า
อืม
คนลือคนสาก็ว่าเศร้าแหล้ว
ก็เลยเป็นที่มาของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นที่มาที่ไป
บ้านคำน้อยเนาะ
บ้านนาเตย
นาเตย
บ้านนาเตย
โอ้เขตนาเตยอะเนาะ
เป็นเขตนาเตย
แต่ว่าเข้าทางบ้านคำน้อย
นานาเตย เออ
โดยโดยโดย
แต่ว่าเสียภาษีทั้งบ้านนี่ซื้อ
โอ้โดยโดย
พอใบหา
ไปเบิ่ง ไปคลายแรงละคนก็บ่หลายปานใดตอนสวยๆนะคนหลายเด้บ่อน้ำมันเกิดขึ้นอยู่ทงอ่ากลางทุ่งนาเลยเนาะเป็นคือดังที่บ่าวสอนสอบถามอ้ายเพิ่นนั่นแหละเนาะคนเอาไปทาเป็นพยาธิพะเยาแล้วมันเศร้าเนาะมีหลายคนยืนยัน
อันนี้จ้างขาตักนะ
สิได้บ่อน้ำ
ใครว่าว่าจ้างขาตัก
เออบ่อน้ำอยู่นี่บ่ขออนุญาตเบิ่งอยู่เด้อบ่อใหญ่แท้บ่โอ้น้อยๆนึง
บ่อน้อยได้ละ
บ่น้อยน้ำบ่หมดได้
หากบ่หมดจักเทื่อเนาะ
บ่เค็ดบ่กินนะเพิ่นเค็ดเพิ่นคิ้วได
อืม ได้เอาบ่วง้ตักเอา
เขาบอกว่าคุดบ่อบักใหญ่โลด
เอาบ่วงอันชำนี้ให้นี่
คนใหญ่บ่ได้ติ
ได้
มันก็บ่อันนั้นแหละ
ชักชิดอยู่ใช่กับชักชิดคือเก่า
เอ้าแนวนั้นบ่
เจ้าเสือเขาดิ
อืมไปเฮ็ดบ่อนบูชมบูชา
บ่ทก
ใส่ให้ก่อนนั่งละเอ้ยทำเมื่อนะคอยทางนี้นะเอ้ย
เอาหายกินดิ่งบ่พอนะ
เด้นี่นี่น้องสาวนี่
เออ
โอ้ยอย่าพ่อเพิ่นนะให้มันก็พ่อ
รอคิวเอาน้ำนี่บ่เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่บ่
แม่น
โอ้
เพิ่นว่าใช่ยังก็ดีเพิ่นว่า
เขาเป็นหยังเป็นพยานเป็นหยังไปท่าแล้วเศร้าเนาะ
แม่น
โอ้มีคนยืนยันแล้วเนาะ
นางละเอาให้อันชุบคอยก่อน
มาสิตักให้บัดนี้
พี่น้องเฮาเพิ่นมารอคิว
เด้นี่ทำทางไกล
น้ำจากคุณหน่อยนึงเนาะ
ยักบวงยับเข้าไป
พี่ได้ค่ะ
เขาบอกว่าคอยเอาหลาย
เป็นบ่อน้ำแบบนี้เนาะมีสองหูเนาะ
โดย
อืมหูนี่ก็มีได้น้ำฮะ
คือบ่ตั้งหูนี่น้ำซะ
ตักบ่ได้มันบ่ใหญ่มันบ่ล้มอ่ะ
พี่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 
ใช่ละ
พี่ข้างนี่
มันก็บ่ได้เลิกปานใดเนาะแต่ว่ามีน้ำเอ้ามันก็เป็นตาหน้าเงึดอยู่ได้นี่
ทางนี้บ่เห็น
ดินแห้งดินโคป่ะ
ฝนก็บ่ได้ตกเนาะอ่า
อืมดินแห้งดินโคเนาะ
ฝนก็บ่ตกพันมีน้ำเอาจากบ่วงถึงพอนี่
เอาจักบวงละสิบบวงสิบเลยเด้
ย้ายไปทางนี้ย้ายไปทางนี้เอาไหม เอานี่
อ่ะเอาบัดนี้
คนละสิบบ่วงเนาะเพราะว่าเออหลายคนหลายคนอยากได้นะ
เจ้ายังบ่ทันได้ ความได้
อ่ะพี่น้องเฮาผู้ใดอยากมาเบิ่งมาเที่ยวมาชมเนาะมาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็มาได้ ทางเข้าบ้านคำน้อยแต่ว่าขึ้นกับบ้านนานาเตย เมืองจำพรเนาะอันนี้น่ะหน้าไผใช่ปะเนี่ยเจ้าของนา
อันนี้เจ้าของนา
โอ้เจ้าของนาก็อยู่นี่เนาะ
ซื้อแก้วซื้อแก้ว
โอ้ยผู้ใดเจ้าของนาโอ้อ้ายนี่บ่
สีขาวสีขาว
โอ้ผ่านมาก็บ่เคยมีอันเหตุการณ์แบบนี้บ่แม่บ่มีจักเทื่อเนาะ
บ่เคยมี
บ่มีแหละ
โอ้
หาก็เกิดขึ้นนี่แหละ
เป็นตาน่างึดอยู่มันฮู้ก็บ่ได้เลิกพอปานใดหั้นนะ
แม่น
แดดก็ความมาแดดนี่พัดมีน้ำ
เขาว่าอยู่บ้านหาแม่เนาะ
อืม
คำเว้าแล้วเนาะแต่กี้แฮ่งบ่ได้เป็นแนวนี้
โอ้
เพียงเลยบ่
มันเพียงเลยแหละเพียงคือแนวนี้แหละมันก็เป็นจกหลอกแน่นี่นะ
ประมาณว่าสองโมงมื้อนี่
เออที่แรกแฮ่งบ่ได้เลิกแนวนี้นะ
โอ้
พอนั่นพวกแม่ออกแม่ต้นเพิ่นมาตักแล้วก็กำลังคนก็ขูดดินขึ้นนำเนาะคือในนั้นแหละเนี่ยเพิ่นนี่นี่
เออ
และยามมื้อเช้าแล้วเต็มบ่
จังว่าบ่ค่อยก็บ่ได้อยู่ประจำมันทำแม่นี่ก็สิเต็มก็บ่เต็มดอก
ที่แต่ว่านี่มาหันลูกอันนี้ค่าแขนเป็นหูค่าแขนมาว่านนี่นะ
เดี๋ยวนี้นะตื่นขึ้นเลยแต่ก็มัน
เด้ถามเพิ่น
หากน้ำมันออกตลอดแม่นบ่
น้ำออก
อันนี้ยกไปอีกครั้ง้นะ
โอ
ยกมาถึงมาบ่มีหูมา
เออ
อันนี้นั่น
จังว่านี่
หูเลยตักแล้วก็เลิกลงเลิกลงอยู่เนาะน้ำ
<laughs> ไปคือกัน ตักแล้วก็เลิกลงเลิกลงอีกเพิ่นว่าเพิ่นผู้อยู่ประจำอะนะคือข้อยนี่บัดเมื่อพุ่นละใต้พุ่นหากะมาของเช้านี้ข้อยก็ดี
เป็นได้จัก
ปีอันนั้นปีสิมาบ่ได้เฮ็ดนาติสะไร่นี่เนี่ย
บ่ได้เฮ็ดดอกสิได้แหวนไว้เพิ่นก็ให้แหวนไว้
อา เฮ็ดคั้นไว้เนาะอ๋อโดย
แม่นได้เฮ็ดหัวให้เพิ่นแหละ
คั้นไว้
ก็บ่ได้หลายเดือนดอก
โดย
แค่มองเดือนนี่แหละคำได้นะ
โดยโดย
ที่มารับเอานี่ก็บ่ได้หึงได้ประมาณจักมื้อเลยฮอดแล้วบ่ทิศบ่ทันฮอดติ
โดย
หาก็หกวันหนึ่งมารับเป็นทางแบบนี้นะ
โอ้
เออเพิ่นเนี่ยนะเพิ่นเทียมพุ่นแล้วถามหาเจ้าของไร่เจ้าของนานะจึงได้มารับเอาเพิ่นในนี่
โอ้โดยโดยโดย
ตะกี้ก็ขึ้นเพิ่นขึ้นนั่นยาคูเพิ่นเห็นเนาะเพิ่นที่ว่าเพิ่นเห็นในหูในตาเพิ่นนะเพิ่นก็ว่าน้ำสังแก้วก็พวกพ่อแม่ขาน้อยนี่ก็ยังบ่ได้มารับดอก
โดย โดย
ก็ยังบ่ทันฮู้ว่ามันศักดิ์สิทธิ์ในใดก็ยังบ่ทันฮู้ว่าซั่นซะ
โดย
บาดนี้ผู้เอาไปก่อนน่ะเพราะว่าช่วงว่าเช้าอะนะ
โดย
แล้วไปเทียมบ้านอื่นแล้วเขาก็โทรเข้าหาพระบ้านในบ้านนี่แหละ ให้เจ้าของนาน่ะมารับเอาเพิ่นน่ะนะ
โดย โดย
บ่จัก
ดีละดีละ
แม่น
มันก็บ่ได้เสียหายหยัง
แม่นอันนี้คณะพระบ้านเพิ่นเพิ่นก็มาคุยกันอยู่
บ่จัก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 
โดย ขนาดบ้านยังเพิ่นก็รับรู้หมดเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
บ่จักแน่ว่าบ่จักว่าเป็นอะไร
เออ
ตั้งนั้นอยู่
จักบ่แล
คนหลาย
ผู้ขาผู้ขาก็บ่จักเล่นคำว่า
เป็นพ่อแม่พี่น้องเราเนาะเพิ่นมากราบสักการะมาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์
แม่จะเพิ่นเป็นเจ้าแม่หรือเจ้าพ่อนี่พ่อบ่
ตามความเชื่อ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะบ่คันเราบ่เชื่อก็บ่ให้ลบหลู่พี่น้องเอ้ยบ่ให้บ่ว่ากันเนาะอันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านนาเตยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพอดีบ่าวสอนเดินทางมาทางสะหวันนะเขตได้ยินข่าวเห็นทาง Facebook ก็เลยมาเบิ่งตัวจริงเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งพอคร่าวๆเนาะพี่น้องเอ้ยตะเวนก็กำลังสิตกดินบ่าวสอนก็สิได้เดินทางกลับทางนครไกรสอนก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้ขอขอบใจพี่น้องเฮาหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสบายดี